สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Better Me ทุกคน วันนี้เหมียวเติมใจกลับมาพร้อมกับเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนให้ความสำคัญมากๆ นั่นก็คือการเงินครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมเราทำงานหนักแทบตาย แต่เงินในบัญชีมันไม่ยอมเพิ่มขึ้นเลย หรือบางทีก็รู้สึกท้อแท้กับการออม เพราะมันดูยากเย็นเหลือเกิน ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยครับ เพราะผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว แต่เชื่อเถอะครับว่า การออมเงินไม่ใช่เรื่องของคนรวย ไม่ใช่เรื่องของคนที่มีรายได้สูงๆเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของวินัยและความเข้าใจที่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาเจาะลึก 7 วิธีเก็บเงินที่อาจจะฟังดูไม่คุ้นหู แต่รับรองว่ามันคือขุมทรัพย์ทางการเงินที่คนไม่ค่อยรู้ และถ้าเรารู้แล้วนำไปใช้ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลได้เลยครับ ฟังดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดถึง 7 วิธีลับเหล่านั้น ผมอยากเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังก่อนครับ เมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมยังเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ผมมีความเชื่อผิดๆอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการออมเงิน ผมคิดว่าเดี๋ยวรอเงินเดือนเยอะๆก่อนค่อยเก็บ หรือไม่ก็มีรายจ่ายเยอะขนาดนี้จะเอาที่ไหนไปเก็บ สุดท้ายมันก็วนลูปเดิมๆครับ คือเงินเดือนออก ปลายเดือนหมด ไม่เหลือเก็บสักบาท จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้คุยกับพี่ที่ทำงานคนหนึ่งครับ พี่เขาเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยอวดรวย แต่ทุกครั้งที่ผมเห็นเขาใช้ชีวิต ผมสัมผัสได้ถึงความไร้กังวลในเรื่องการเงิน พี่เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม ไม่ได้ขับรถหรู แต่มีอิสระในการใช้ชีวิตที่ผมฝันถึง ผมเลยลองถามพี่เขาไปตรงๆว่า พี่ครับทำไมพี่ดูสบายๆเรื่องเงินจังครับ มีเคล็ดลับอะไรเหรอครับ พี่เขายิ้มแล้วตอบกลับมาว่า เคล็ดลับของพี่ง่ายมากเลยนะเหมียว คือพี่ไม่เคยรอให้ตัวเองรวยก่อนถึงจะออม แต่พี่ออมเพื่อที่จะรวยต่างหาก ประโยคนี้มันเหมือนฟ้าผ่ากลางใจผมเลยครับ มันเปลี่ยนมุมมองผมไปเลยว่า การออมเงินไม่ใช่การอด แต่มันคือการสร้างครับ จากวันนั้นผมก็เริ่มศึกษาเรื่องการเงินอย่างจริงจัง และได้ค้นพบวิธีเก็บเงินหลายอย่าง ที่คนทั่วไปมักมองข้ามหรือไม่รู้จักเลยครับ วันนี้ผมจะเอาเคล็ดลับเหล่านั้นมาบอกเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อที่เราจะได้สร้างความมั่งคั่งด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องรอโชค ไม่ต้องรอวาสนาครับ มาถึงส่วนสำคัญแล้วครับ ผมจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับ 7 วิธีเก็บเงินที่ผมบอกได้เลยว่า มันลึกซึ้งกว่าแค่การหักเงินเดือนเข้าบัญชีออมทรัพย์ธรรมดาธรรมดาครับ วิธีแรกนี้เป็นอะไรที่คลาสสิกแต่ส่งพลังมากครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่อง ซื้อด้วยอารมณ์ใช่ไหมครับ เวลาเราเห็นของที่อยากได้ปุ๊บ สมองส่วนอยากจะทำงานทันที อยากได้ อยากเป็นเจ้าของ อยากครอบครอง แต่กฎ 30 วันมันจะเข้ามาเบรกอารมณ์นั้นของเราครับ หลักการง่ายๆ คือ เมื่อไรก็ตามที่คุณอยากได้อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ของจำเป็นในชีวิตประจำวัน ให้รอไป 30 วันก่อนตัดสินใจซื้อ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่พลังของมันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า คุณกำลังไถฟีดโซเชียลอยู่ แล้วเจอรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังฮิตสุดๆ ใจคุณเต้นตึกตัก อยากได้เดี๋ยวนี้เลย แทนที่จะกดสั่งซื้อทันที ให้คุณบันทึกรูปหรือบันทึกลิงก์สินค้านั้นไว้ แล้วตั้งเตือนตัวเองว่าอีก 30 วันจะกลับมาดูใหม่ ระหว่าง 30 วันนั้น อะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมครับ ความอยากลดลง อารมณ์แรกที่พลุ่งพล่านจะค่อยๆ สงบลง คุณจะเริ่มใช้เหตุผลพิจารณาว่า เราจำเป็นต้องมีมันจริง ๆ เหรอ มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจะเสียไปไหม เจอตัวเลือกที่ดีกว่า บางที 30 วันนั้น คุณอาจจะเจอรองเท้าที่สวยกว่า คุณภาพดีกว่า หรือราคาถูกกว่าก็ได้ครับ เงินงอกเงย เงินที่คุณจะใช้ซื้อรองเท้าคู่นั้น สามารถนำไปลงทุนระยะสั้น หรือแค่ฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงๆ ก็ยังดีกว่าเสียไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ชื่อโจ้ โจ้เป็นคนชอบซื้อของตามแฟชั่นมาก เสื้อผ้าใหม่ออก เสื้อผ้าเก่าทิ้ง รองเท้ารุ่นใหม่มา รองเท้าคู่เก่ายัดใส่กล่อง บางทีใส่ไม่ถึง 3 ครั้งก็เบื่อแล้ว สิ่งที่ตามมาคือเงินเก็บแทบไม่มีเลยครับ ผมเลยแนะนำกฎ 30 วันให้โจ้ลองทำดู ช่วงแรกโจ้ก็บ่นครับว่า โห 30 วันมันนานไปเปล่าวะ เดี๋ยวมันก็หมดโปรโมชั่นพอดี ผมก็บอกว่า ลองดูก่อนสิโจ้ ถ้ามันหมดโปรโมชั่นแล้วแกเสียดายมากๆ จริง ๆ แปลว่าแกอยากได้มันจริง ๆ แต่ถ้าหมดโปรโมชั่นแล้วแกเฉยๆ แปลว่าแกไม่ได้อยากได้มันขนาดนั้นหรอกนะ หลังจากผ่านไป 2 เดือน โจ้มาเล่าให้ผมฟังว่า เฮ้ยแก กฎ 30 วันนี้มันเจ๋งจริงว่ะ มีเสื้อแจ็คเก็ตตัวหนึ่งอยากได้มากเลยนะ พอผ่านไป 20 กว่าวัน ดันไปเจอแบบที่สวยกว่า ราคาถูกกว่า แล้วก็คุณภาพดีกว่าเยอะเลย โคตรคุ้มเลยว่ะ และโจ้ก็เริ่มมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ เพราะโจ้ไม่ได้ซื้อของตามอารมณ์อีกต่อไปครับ วิธีที่ 2 การบริจาคเพื่อตัวเอง ลงทุนในอนาคตที่ไม่มีวันขาดทุน ปกติเวลาเราพูดถึงการบริจาค เราจะนึกถึงการให้ผู้อื่นใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ผมอยากให้ชวนคุณบริจาคเพื่อตัวเองครับ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ กันเงินก้อนเล็กๆ ไว้ตั้งแต่แรกที่เงินเดือนออก หรือได้เงินมา เพื่อลงทุนในอนาคตของคุณเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวม หุ้น ทองคำ หรือแม้แต่การซื้อคอร์สเรียนพัฒนาตัวเอง หนังสือดีๆ ที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้คุณ ทำไมถึงเรียกว่าบริจาคเพื่อตัวเองครับ เพราะคุณกำลังสละเงินก้อนนั้นไปในวันนี้ เพื่อรับผลตอบแทนที่มหาศาลกว่าในวันหน้า และเงินก้อนนี้จะไม่มีวันขาดทุน เพราะมันคือการลงทุนในสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือตัวคุณเองและอนาคตของคุณ ลองตั้งกฎดูสิครับว่า ทุกครั้งที่ได้เงินมา ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ขอหักไป 5-10% โอนเข้าบัญชีลงทุนทันทีทำให้มันเป็นนิสัยเหมือนการจ่ายบิลน้ำบิลไฟครับ แทนที่จะมองว่าเราต้องเก็บเงิน ให้มองว่าเรากำลังลงทุนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองครับ การลงทุนในตัวเองไม่ว่าจะเป็นความรู้ ทักษะหรือสุขภาพ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในระยะยาวครับ เพราะความรู้และทักษะที่คุณมีจะช่วยให้คุณสร้างรายได้ได้มากขึ้น และสุขภาพที่ดีจะช่วยให้คุณมีพลังในการหาเงิน และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ครับ วิธีที่ 3 บัญชีเป้าหมาย จากความฝันสู่ความเป็นจริงที่จับต้องได้ หลายคนเก็บเงินโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ สุดท้ายก็ถอนออกมาใช้กลางคัน เพราะไม่รู้ว่าจะเก็บไปเพื่ออะไร บัญชีเป้าหมายคือ การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน และมีบัญชีแยกสำหรับเป้าหมายนั้นโดยเฉพาะครับ เช่น บัญชีซื้อบ้านในฝัน โอนเงินเข้าไปทุกเดือน เพื่อให้เห็นยอดเงินที่ค่อยๆ ใกล้เป้าหมาย บัญชีเที่ยวรอบโลก กันเงินไว้สำหรับค่าตั๋ว ค่าที่พัก ค่ากิน บัญชีเกษียณสุข บัญชีนี้สำคัญมากครับ เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่คุณจะใช้ในยามแก่เฒ่า ผมมีรุ่นน้องคนหนึ่งครับ ชื่อจอย จอยเป็นคนชอบเที่ยวมาก แต่ไม่เคยเก็บเงินเที่ยวได้สำเร็จสักทีครับ พอเงินเดือนออกก็ใช้จ่ายไปเรื่อยๆ พอปลายเดือนอยากไปเที่ยวก็ไม่มีเงิน สุดท้ายก็ต้องใช้บัตรเครดิต หรือไม่ก็ได้แค่ฝันครับ ผมเลยแนะนำให้จอยลองเปิดบัญชีแยกต่างหากสำหรับทริปในฝันครับ จอยตั้งเป้าหมายว่าจะไปเที่ยวนิวซีแลนด์ในอีก 2 ปีข้างหน้า แล้วคำนวณค่าใช้จ่ายคร่าวๆออกมา แล้วหารด้วยจำนวนเดือน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมครับ ทุกครั้งที่จอยโอนเงินเข้าบัญชีนิวซีแลนด์ จอยจะรู้สึกเหมือนได้ก้าวเข้าไปใกล้ความฝันมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันเป็นเหมือนการให้รางวัลตัวเองล่วงหน้า และมันกระตุ้นให้จอยอยากเก็บเงินมากขึ้นครับ หลังจาก 2 ปีผ่านไป จอยก็ได้ไปเที่ยวนิวซีแลนด์จริงๆครับ พร้อมกับรูปสวยๆมาอวดผมเพียบเลย สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน มันจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการออม และเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ครับ วิธีที่ 4 กลยุทธ์เงินก้อนเล็ก พลังของความสม่ำเสมอที่หลายคนมองข้าม หลายคนคิดว่าการออมเงินต้องเริ่มจากเงินก้อนใหญ่ ๆ ครับ ต้องมีเงินเหลือเยอะๆ ถึงจะเก็บได้ แต่จริงๆ แล้วพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการออมคือ ความสม่ำเสมอครับ กลยุทธ์เงินก้อนเล็กคือ การเก็บเงินทีละนิด ทีละหน่อย แต่ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันหรือทุกสัปดาห์ครับ ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน หยิบแบงค์20 บาท หยอดกระปุก ทุกครั้งที่กินกาแฟ แทนที่จะกินกาแฟแก้วละ 100 บาท ลองเปลี่ยนเป็นชงเองที่บ้าน แล้วเอาเงินส่วนต่าง 50 บาทไปเก็บ ทุกครั้งที่ได้เงินทอน เก็บเหรียญ5 บาท 10 บาท หยอดกระปุก อย่าดูถูกเงินก้อนเล็กๆนะครับ เพราะเมื่อมันมารวมกัน มันสามารถสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ เหมือนกับหยดน้ำเล็กๆ ที่รวมกันเป็นมหาสมุทรครับ การทำแบบนี้ยังเป็นการฝึกวินัยทางการเงินที่ดีเยี่ยมอีกด้วยครับ ผมรู้จักน้องคนหนึ่งครับ ชื่อปอ น้องปอเป็นนักศึกษาที่ยังไม่มีรายได้ประจำมากนัก แต่มีความตั้งใจอยากมีเงินเก็บก้อนแรก น้องปอใช้วิธีเก็บแบงค์50 บาทครับ คือถ้าเมื่อไหร่ที่ได้เงินทอนเป็นแบงค์50 บาท น้องปอจะเก็บแบงค์นั้นทันที ไม่นำมาใช้เลย แรก ๆ ก็ดูเหมือนจะไม่ได้เยอะครับ แต่พอผ่านไป1ปี น้องปอสามารถเก็บเงินได้เกือบ 20,000 บาท ซึ่งเป็นเงินก้อนแรกที่น้องปอนำไปลงทุนในกองทุนรวมครับ สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือนเยอะๆ ก็ออมได้ครับ ขอแค่คุณเริ่มต้นและทำอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นเองครับ วิธีที่ 5 ท้าทายไร้เงินสด ค้นหาต้นตอการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น วิธีนี้เป็นเหมือนการผ่าตัดการใช้จ่ายของเราครับ ท้าทายไร้เงินสด คือการที่คุณกำหนดช่วงเวลาหนึ่ง อาจจะ1สัปดาห์ หรือ 2 สัปดาห์ ที่คุณจะใช้จ่ายให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยพยายามไม่ใช้เงินสด หรือใช้เงินให้น้อยที่สุด และจดบันทึกทุกการใช้จ่าย ไม่ได้มีเพื่อทรมานตัวเองครับ แต่มีเพื่อค้นหาว่าเงินของเราหายไปไหนบ้าง และเรามีนิสัยการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรบ้าง ค่ากาแฟแก้วละ100ทุกวันจำเป็นจริง ๆ เหรอ หรือแค่ติดนิสัย ค่าอาหารเดลิเวอรี่บ่อยๆ ทำกินเองประหยัดกว่าเยอะไหม ค่าเดินทางที่ไม่จำเป็น เดินบ้าง ปั่นจักรยานบ้างได้ไหม หลายคนตกใจเมื่อได้เห็นตัวเลขการใช้จ่ายของตัวเองครับ บางทีเงินที่หายไปมันเกิดจากค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไปในแต่ละวันนี่แหละครับ พอเราเห็นภาพรวม เราก็จะเริ่มปรับพฤติกรรมได้ง่ายขึ้น
วิธีที่ 6 เงินก้อนพิเศษ เงินพิเศษ ปิดช่องว่างการรั่วไหลของเงิน เคยไหมครับ ได้เงินพิเศษมา เช่นโบนัส เงินคืนภาษี เงินปันผล แล้วก็ใช้จ่ายจนหมดไปอย่างรวดเร็ว เงินก้อนพิเศษ เงินพิเศษ คือหลักการง่าย ๆว่า เมื่อคุณได้เงินก้อนพิเศษมา ให้แบ่งเงินก้อนนั้นไปเก็บหรือลงทุนทันทีอย่างน้อยครึ่งหนึ่งครับ เพราะเงินก้อนพิเศษมักจะถูกมองว่า เป็นเงินที่ไม่ต้องวางแผนทำให้เราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่รู้ตัว เพื่อนผมอีกคน ชื่อแตงโม แตงโมเป็นคนขยันทำงานมาก แต่เงินเก็บน้อย เพราะทุกครั้งที่ได้โบนัสก้อนใหญ่ ๆ แตงโมจะใช้ไปกับการซื้อของที่อยากได้ทันที หรือไม่ก็จัดทริปเที่ยวหรูๆแบบสุดเหวี่ยง พอโบนัสหมดก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ผมเลยแนะนำแตงโมว่า โม ลองทำแบบนี้ดูนะ โบนัสออกปุ๊บ แบ่งไปลงทุนก่อนเลยครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งค่อยเอาไปใช้จ่ายหรือให้รางวัลตัวเอง ตอนแรกแตงโมก็ลังเลครับ เพราะรู้สึกว่ามันอดใจยาก แต่พอแตงโมลองทำดู สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แตงโมเริ่มเห็นเงินในพอร์ตลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเงินที่เหลือจากการแบ่งครึ่ง ก็ยังเพียงพอที่จะให้แตงโมได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ สุดท้ายแตงโมก็ติดใจกับวิธีนี้ไปเลยครับ เพราะมันทำให้แตงโมมีทั้งความสุขในปัจจุบัน และมั่นคงในอนาคตครับ วิธีที่ 7 เพื่อนคู่หูออมเงิน พลังของความรับผิดชอบร่วมกัน การออมเงินบางทีมันก็เป็นเรื่องยากครับ เพราะมันต้องใช้ทั้งวินัยและความอดทน การมีเพื่อนคู่หูออมเงิน จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นครับ หาเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวที่มีเป้าหมายทางการเงินคล้ายๆกัน แล้วตั้งเป้าหมายร่วมกันครับ กำหนดเป้าหมายร่วมกัน เช่น เราจะเก็บเงินให้ได้คนละ 50,000 บาทใน 6 เดือน ตรวจสอบความคืบหน้า นัดคุยกันทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน เพื่อดูว่าใครทำได้ตามเป้าหมายบ้าง ให้กำลังใจกัน ถ้าใครท้อแท้ อีกคนก็ให้กำลังใจ หรือช่วยกันหาทางแก้ไข การมีเพื่อนคู่หูจะสร้างความรับผิดชอบให้คุณครับ คุณจะไม่อยากทำให้เพื่อนผิดหวัง และเพื่อนก็จะคอยกระตุ้นคุณเสมอครับ บางทีเพื่อนอาจจะมีความรู้หรือประสบการณ์บางอย่างที่คุณไม่มี ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ผมมีน้องสาวคนหนึ่งครับ กับเพื่อนสนิทของเธอ สองคนนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะหักเงินเข้าบัญชีกลางทุกเดือนเท่าๆกัน และทุกสิ้นเดือนจะมานั่งสรุปยอดกัน สิ่งที่น่าสนใจคือ พวกเขาไม่ได้แค่เก็บเงินครับ แต่ยังช่วยกันหาอาชีพเสริมเล็กๆ น้อยๆ เช่น รับจ้างทำขนมขายออนไลน์ หรือรับงานพาร์ทไทม์เพื่อให้มีเงินมาเติมเต็มเป้าหมายได้เร็วขึ้น ผลลัพธ์คือ พวกเขาสามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมาย และได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันอย่างมีความสุขครับ การมีเพื่อนคู่หู มันไม่ได้แค่ช่วยเรื่องเงินครับ แต่มันสร้างแรงบันดาลใจและความสัมพันธ์ที่ดีด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับ 7 วิธีเก็บเงินที่ผมนำมาฝากในวันนี้ บางวิธีอาจจะฟังดูแปลกใหม่ แต่ผมเชื่อว่ามันทรงพลังมากถ้าเรานำไปปรับใช้ครับ จำไว้นะครับว่าการออมเงินไม่ใช่การอดอยาก แต่มันคือการสร้างโอกาส มันคือการสร้างอิสระทางการเงินให้กับตัวเอง การมีเงินเก็บไม่ได้แปลว่าเราต้องมีชีวิตที่น่าเบื่อ แต่กลับกันครับ มันจะช่วยให้คุณมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น คุณจะกล้าตัดสินใจอะไรใหม่ ๆ ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมากนะครับ เริ่มต้นวันนี้เลยครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องอ้างว่าเงินเดือนน้อย ไม่ต้องรอให้รวย เพราะทุกการกระทำเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เสมอครับ และผมอยากฝากคำคมหนึ่งไว้ให้เพื่อนๆคิดตามครับ เงินเก็บไม่จำเป็นต้องมาจากรายได้ที่มาก แต่มาจากนิสัยการใช้จ่ายที่ดีสำหรับวันนี้เหมียวเติมใจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ หันมาใส่ใจเรื่องการออมเงินกันมากขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ อยากให้ผมนำเสนอเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับ ให้เพื่อนๆของเราได้ฟัง ได้รับประโยชน์ ได้สร้างชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกัน และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวเมาท์ Podcast Better Me และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่ผมจะนำมาฝากในทุกสัปดาห์ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ